สับคนอะไรเรียบร้อยแล้ว
เออแล้วพี่รามอ่ะพี่ราม
เออลงไอ้รามถ้าจะใส่ก็เอามันไอ้นี่ก็ได้เอาคนอื่นเข้ามาแทนก่อนได้ให้มันเลือกอ่ะ
รามจะสับใครเข้ามาเล่นวะเนี่ย
มีคนที่รออยู่กระดาษอ่ะ
อเล็กสุปฏิมันเอ้ยไม่ใช่ อเล็กวัดได้หมดต้องถามพี่รามอ่ะจะเล่นที่ไหน
เออรามไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาคนอื่นให้นี่ก่อนอันนี้พี่คุยอะไรไปบ้างเนี่ยพี่แจ็ค
ยังไม่คุยสภาเลยคุยแค่ตกลงกันเฉยๆคุยกันเองอ่ะแต่จริงๆก็อย่าเพิ่งพูดว่า60อ่ะเดี๋ยวมันจะตัดลงมาอีกถูกป่ะพูดไปสัก100อ่ะ
ใช่
100กว่าๆได้อยู่เราแจ้งเรื่องก่อนแล้วเราน่ามีสิทธิ์เลือกอยู่นะรอบเนี้ยใช่ป่ะล่ะ
จริงพี่ ไม่มึงมีเงินแต่รามมึงไปหาตีเองก่อนเลยงั้นอะ
ได้
อะไรวะ
ไอ้ใกล้รามมันไม่
กูติดที่นู่นไงแจ็ค
อ๋อโอเคราม
เอาบอยมอนเข้านะ
ใช่ใช่
โอเค
เออเพื่อน <laughs> เป็นไรเพื่อน
ไม่เป็นไรชิวๆ คนเรามีทางเดินของตัวเองอยู่แล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยวมันจะดูแย่นะกูจะดูแบบปลาสองมือ
เออรีบไปเอาบัตรออกก่อนเชื่อกูไปเอาบัตรออกก่อนค่อยว่ากัน
เออมึงทำพี่อะไรก็ไปทำไป
เออ
เอาบัตรเข้ามาให้ด้วยนะจอยมอนเข้า
ว้ายมอนตระกูลเอ็ก
จริงๆกูก็คิดอยู่แล้วนะว่ามันว่ากูก็อยากดูว่าไอ้รามจะคิดยังไงแต่สุดท้ายมันก็คิดอย่างที่กูคิดไว้จริงๆด้วย
ทำไมอ่ะมันทำอะไรผม
นี่กูแค่จะดูเชิงเฉยๆนะ
ไม่รู้อ่ะ
ว่ากูจะให้มันเลือกระหว่างสองที่ไง กูเห็นมันมีอีกที่หนึ่งใช่ป่ะล่ะ จริงๆกูไม่ได้อยากตีที่อะไรพวกนี้หรอกแต่ว่ากูแค่ดูใจคนเฉย
งานนี้ไอ้รามซวยนะผมบอกเลย
ๆกูแค่อยากรู้ว่าคนเราอะถ้ามีทางเลือกที่ดีกว่ามันจะเลือกทางที่ดีกว่าแล้วมันจะมีทางเลือกของตัวเอง
โดนไอ้รามโดน
กูคิดว่ามันจะเลือกมึงนะ เอาจริงๆอะ
มันเกรงใจบอลเปล่า
งั้นเดี๋ยวค่อยคุยกับสภาก็ได้เราไปคุยกันเองที่กลาดดีกว่า เราคุยเรื่องแก๊งเรื่องคนกับเราให้จบกันปะ
ได้พี่
ครับ
บอกพี่ต้อมบ้างงั้นอะ
ไม่เดี๋ยวรอให้ไอ้รามออกก็ได้ทางนั้นนะให้มันเลือกทางให้มันเสร็จก่อน มันจะโดนรำได้ไงครับถ้าดูให้มันแยกแยะออกมันก็ไม่มีใครด่าใครนั่นแหละครับดูให้มันแยกแยะให้เป็นครับ ผมเล่นแค่จบในเกมผมไม่ได้กดมานั่งด่ามันนอกเกมนะ คุณต้องแยกแยะก่อนนะอย่างแรกอะ ผมไม่ได้ด่าชีวิตจริงมันนะ มันอยู่กับมึงมาตั้งแต่เดือนไหน
พร้อมผมอะ
ตั้งแต่เปิดเลยวะ
ตั้งแต่สร้างแก๊ง
สร้างเลยเหรอ
ใช่
มันปีนึงแล้วปะ
ผมก็อยู่ตั้งแต่สร้างเหมือนกัน
ปีหนึ่งแล้วปะ
ใช่ปีกว่าละ ปีกับอีก2 เดือนเพราะผมออกแก๊งไป2 เดือนตอนผมออกก็ครบปีพอดี
อืม
ฮัลโหลครับครูพละฮัลโหล
รามไม่ได้ผิดอะไรนะครับใจเย็นนะครับคุณต้องแยกแยะ
เฮ้ยพูดไปเรื่อย
อ้าวโทษทีพี่คิดอะไรเพิ่มไปหน่อย
ก่อนนะครับอย่างแรกคือเรื่องในเกมก็คือเรื่องในเกมนะครับส่วนเรื่องสายเลือดหรือว่าอะไรดับเบิลเฮดก็คือเราจะไม่ว่ากันนะ
อันนี้ไปเอาดอกชบาที่ไหนมาใส่เนี่ยพี่เอ้ย
คือทุกคนมีสิทธิ์เลือกอยู่แล้ว
โหล
ในชีวิตคนเรามันดำเนินมีสิทธิ์เลือกอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องในเกมมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับมันก็คืออีกโลกหนึ่งนะมันไม่ใช่โลกเดียวกันนะมันคืออีกโลกหนึ่งนะ
เฮ้ยมอน กูว่าถึงเวลาของมึงแล้วป่ะน้องชาย
เอาโหลโดเรมอนไม้ดับโหล
ไอ้วันถึงเวลาของมึงแล้วเนาะ
ไอ้กูไม่ติดตลกกับมึงนะไอ้ฟิก
อยู่ในวอตั้งเยอะ
เอา
มึงให้เกียรติกูด้วย
เอาว่าไงครับโดเรมอน
มึงพูดดีๆกันนะเป็นผู้ใหญ่มึง
เธอขอโทษครับพี่โดเรมอน
โดนล่ำนี่มันโทรมาหากูนะมันจะล่อกูอยู่
พี่โดเรมอน อาก้ามโหล
เอาไอ้นี่ออกแกงได้ปะ
ไอ้นี่เหรอ
เออคำพูดคำจามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เอา เอาฮัลโหลนาก้ามเป็นไร
<laughs>
ฮัลโหลพี่
ไปเอาเข้าแก๊งดีกว่าพี่ตั้ม
ฮัลโหลโดเร
ต้องลอยรามก่อนต้องลอยรามก่อน
ไม่ต้องไปด่าใครนะผมไม่ได้ด่าไอ้รามชีวิตจริงนะผม
อะไรนะ
เยสเยสบวกสี่ปรับR50เยส
ไม่ได้ว่าอะไรสักครั้ง เย้
เยส
ไม่งั้นคุณก็ไม่ได้ดูอะไรพวกแบบดีๆหรอกผมว่าคุณก็ดูแค่วนลูปแค่พวกนี้แหละ คุณต้อง แยกแยะก่อนอย่างแรกอะ ตามไปตั้มมาดิไอ้ตั้มเพิ่งออกไปเมื่อกี้
เนี่ย
ตั้มอะไรวะ แต่เป็นไรเพื่อน
อืมฮ่าฮ่าฮ่า มึงเหมือนอัญเชิญมาถูกตัวมึงรู้แล้วเออมึงอัญเชิญถูกตัวแล้ว
ไอ ไอมอนมาหาไอมอนมาหา
ไอ้ลามึงไปถามพี่ต๊อบดิ มึงบอกเขายัง
ว่าไง
ว่าตังค์ไม่ได้ฝากไว้ที่กูอ่ะมึงบอกกันเลย
ไม่ได้แล้วได้ตังค์แล้วตังค์แล้วได้ตังค์แล้ว
โอเค
ตัวนี้มีใครชื่อเขียวปะ
ไม่กูชื่อรีวาย
เออ
เออชื่อฟิก
นี่ไอ้ตั้มกำลังมานี่ไง
นี่นี่นี่
จะรีบไปไหนอะ
เนี่ยโรเบิร์ตตามมา
ดูรีบเนาะ
ไม่รีบเพื่อน
ดูแบบโลกๆรีบๆนะชีวิตอะนะเร่งรีบนะ
ทำไงดีว่าแกงไม่มีสับปะเลอเลยเว้ยทำไงดีว่าโอ้
โอ้ story เดียวฟิก
เปล่าเปล่าพี่ไม่มีอะไร
โดน
ไม่ต้องไปด่าอะไรมันชีวิตจริงนะครับคุณใจเย็นๆนะตั้งสติก่อนนะ
ขออนุญาตดึงบัตรครับ
อ่ะ โอเคครับอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ยังครับยังยังยัง
อุ้ย
ที่เขาเลย
โอ้ย ขาดสับปะเลอเว้ยแกงเราเว้ย
คนยืนยันคนไหนครับ
เนี่ยไปตามไปตาม
นี่ไปตาม ไอฟิกไปซื้อมาเถอะไอฟิก
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
โอเคโอเคพี่เดี๋ยวไปซื้อมา
ตั้มเราไม่ต้องตีนะ
ขอบคุณครับ
ไป
ฮะ อะไรแจ็คเพื่อนโอ้ย แจ็คโอเคไหมเนี่ยแจ็คเป็นไรเนี่ยเพื่อน story เดียวมัน รับปากไปแล้วด้วยเนี่ยมันดูไม่ดีเพื่อน เรารักนายเหมือนเดิมเพื่อน
เราไม่ตีฮะวันนี้เรายังไม่พร้อมนะตั้มคนเราไม่มาฮะ เดี๋ยวรอคนเข้าอะไรเรียบร้อยก่อนนะค่อยว่ากันอีกทีหนึงใช่ปะ
โอ้
โอเคไป
เจอเวลา รู้แล้ว
พี่รามป่ะป่ะป่ะ
ไอฟิก ไอมึงเขาไม่ตีมึงจะเอารถทำไม
เออเอามาก่อนพี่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 
เอามา เออมา
เออไม่เอามอนเข้าอ่ะมอน
โอ้โหดีผมบ้าดีผมบ้าดีผมบ้า
ไม่เอามอนเข้าอ่ะ
เออผมไปบ้านเขาก่อน
มอนกูพามเข้า
ไปบอกลายรามเลยไอ้ตั้มบอกว่า ขอบคุณที่อยู่ร่วมกันมา
เออ
ขอบคุณที่อยู่ร่วม
เราโชคดีเว้ย
ขอบคุณที่อยู่ร่วมกันมา
ขอบัตรขอบัตรเข้าแข่ง
เลข
ได้รับไหม
915
1538
อะไรพี่ตั้มผมไป story เดียวพี่เป็นไรเนี่ยแจ็คเป็นไร
กูยังไม่ได้พูดเลย
อะไรใคร
1538 ขอบัตร
story เดียวเนี่ย
เป็นอะไรใครเป็นอะไรอ่ะ
เข้าหน่อย
เดี๋ยวผมก็กลับมา
ไม่มีใครเป็นอะไรนะ ใครเป็นอะไร
ไอ้รามมึงเบอร์อะไรนะ
1201
ใครเป็นอะไรไม่มีใครเป็นอะไรนะ
เออเดี๋ยวกูจะลบชื่อมึงออกจาก
โอ้
โทรศัพท์กู
เออเดี๋ยวเล่นเปลี่ยนชื่อมันแป๊บ ชื่อในโทรศัพท์มันเนี่ย
มึง
เรามีบัตรเข้าไหมเนี่ย
บัตรเข้ามีพี่ทำไมอ๋อบัตรเข้าบัตรแกงการลิฟต์การแกงสีม่วงไม่มีพี่
หนึ่ง
มีแต่บัตรออก
โอเค
เดี๋ยว sorry เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมรีบกลับมาครับ
โชคดีนะ
รีวายมึงนี่ปั่นนะ
เจอกัน
โอ้แจ็คเพื่อนเดี๋ยวมาเพื่อน
กูลบชื่อมึงแล้วกูลบชื่อมึงแล้ว
ไม่ให้มึงกลับมามึงก็ไม่เจอกูแล้วกูบอกให้
โอ้โหเจอไม่เจอกูไปหามึงเองอะ
โอ้
เดี๋ยวกูไปหาเพื่อนเพื่อนเอง
โอ้ย
โอ้
เรื่องของมึง
ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยกูโดนโอ้ย
โอ้ย
กูคิดใหม่อีกทีอ่ะ
เอ้ยมึงลบชื่อมันออกเดี๋ยวไอ้นี่รายชื่อดิดัมเบิลเฮดอะไอ้ดีวายน้อง
มันไม่ใช่กู เอาออกแล้วพี่ผมเปลี่ยนชื่อนำหน้า
โอ้
เปลี่ยนเป็นรามไปเฉยฮะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ โอ้
อืม ไปไปรามถ้าอยากออกขนาดนั้นไปเดี๋ยวกูเล่นเอง
โอ้ยมอนมึงไปก่อนกูอีกมึงอย่าพูด
ไม่มึงเอาบัตรเข้าแก๊งให้ม่อนดิให้ยัง
กูเข้า
ไม่กูไม่มีบัตรไม่มีบัตรโอเคไม่มีบัตร
ไปไปชิว
แบบทำดิมีของทำไหมล่ะ
เอ้ย ใจเย็นน้อง
ไม่มีเพื่อนเมื่อกี้ของกูบัตรออกแก๊งกูไปปล้นมา
ออกไปแล้วอะไรมันก็ไม่มีอะนะรีวายอะคนเราอะ
ได้พี่
ออกไปแล้วมันคุยกันยากนะเวลา
โอ้ย โอ้ย
โห
กูกลัวไอ้ปั่นกูเสียเลยโอ้
โหลรามมึงจำชื่อกูได้ไหมเนี่ย
เออเออคิด
โอ้โห
โห
โอ้ย
พี่รามพี่ผมใครนะพี่
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเรา
ไม่ถ้าคนพร้อมมึงเล่นเลยตั้มถ้าคนพร้อมมึงเล่นได้เลยกูได้หมดอะถ้าคนมึงพร้อมมึงเล่นได้เลย
เออสรุปกูต้องไปตีบัตรบอกให้ตีไม่ให้กูด้วยดีจริง
อ้าว
ไปแล้วนี่ฮะ
ๆเข้ามานี่ดิ
ไปเร็วด้วยนี่ฮะ
ไม่รู้แม่งไปไหน ผมไปตีบัตรก่อน
ไปแล้ว
ๆผมรออยู่นี่นะ
เออขึ้นมา
ไอ้มอนไปไหนเจอกันน้องชาย
ตีบัตร
เดี๋ยวรอนี่ก็ได้รอเดี๋ยวรอมา
ไปไหมพี่ไปไหม
เดี๋ยวรอมาเดี๋ยวมันก็มาดิ
ไม่ได้
ใครไปถึงใคร
ไอ้ตั้มไงเดี๋ยวมันก็มาคนพามอนเข้าแก๊งไง ยังมีข้าววะฟิกน้อง
เรียกอะไรพี่เรียกอะไร
988 988 988แต่ว่ามันตั้งแต่ที่พี่ถามที่กระดาษแล้วนะมันก็ไม่อยากตีนะเอาจริงๆอะ ไอ้รามอะ
เขาดูไม่อยากตีเยอะแต่
ดูแบบ เหมือนว่ามันมีอะไรติดในใจอยู่อย่างหนึ่งอะ แต่ว่ามันแบบคงแบบ กูก็คิดอยู่นะตอนที่มันคุยกับกูว่าเอ้ยเรียกของก็พอมั้งอะไรเงี้ย
เขากลัวแบบว่าพี่เหลี่ยมอะไรอย่างงี้เปล่า
ไม่มันกลัวว่านี่มันกลัวว่ากูจะเรียกตีสองทีหรือเปล่า ไม่เหมือนรีวายน้องกูฮะของจริงกันเหมือนอยู่ตลอดเนี่ย ตัวสเกลอะ
ฮะ
จริงปะ
พูดไปเรื่อยพี่จริง
ตัวลากอะเย็ด
เย้
แต่ก่อนเป็นตัวสเกลของแก๊งอะไรนะ
ไปเรื่อยไปเรื่อยเรื่อยไปเรื่อย
แก๊งอะไรนะพี่แก๊งกินังปะแต่ก่อนหรือว่าแก๊งอะไรนะ
กากีดังไง
อะไร MD ไงกูอยู่ MD
เอาไม่เออพี่ไม่ได้อยู่กับกินังมาหรอ
ก็ MD ไปกันนะ
อะก็ใช่ไงก็ตอนตีตีผมก็ตัวสเกลเลยนี่
ไปเรื่อย
แอคเคอร์แมนไม่มีเสีย
ฮัลโหลพี่แจ็ค
ว่าไง
พี่ใช้นามสกุลผมปะ
นากูอะไรประดังเบซา
แอค
แจ็ค jackeyy แอคเคอร์แมน
โอ้โหไม่เอาอะไม่ไหวหรอก
นามสกุลนี้ไม่มีเสียนะพี่ มีให้เห็นตลอด
ฮัลโหลพี่แจ็คผมไปสอบมาแล้วเมืองพี่อะ
ใช่เหรอโอเค
ไม่ผ่านเลย
เมืองใครนะไม่ใช่เมืองกูนะ
อ๋อเหรอ
เมืองพี่นี่ไม่ใช่เหรอ
<laughs> เมืองที่กูจะไปอ่ะพูดได้อยู่
อ๋อนั่นแหละ
เมืองพี่นี่ไม่ใช่เหรอพี่อะไรนะที่เขาเปิดมิดไนท์อะไรนั่นนะใช่ไหม
พี่ตูนเนี่ย ใช่มึงติดตามเขาเลยนะ มึงรู้เยอะเนาะ
อ๋อ ไม่ผมก็เสพข่าวมาเยอะอยู่เหมือนกันพี่
อ๋อ เด็กมันอ่านข่าวแล้วเหรอวะเดี๋ยวนี้
โหเลยกันให้แซด
เย้
เย้
ฟิกมอกรุงเทพอะใช่ไหมเขาเรียกกันอะ
เย้
สาวติดที่มอกรุงเทพอะเย้
เย้เย้
เดี๋ยวยังเอางี้ดีกว่าพี่เอาให้จบมัธยมกันเดี๋ยวาพี่